นี่นี่เขาเชือกหนึ่งเดินลำบากขนาดนี้เชือกสอง
เหล่าช้างน้อยน้องแฝดก็ให้กำลังใจครับ ออกไปเถอะออกไปเดินเล่น เดี๋ยวชายใหญ่ไปเป็นเพื่อน จ้าเอ จ้าเอ
ลูกไม่ได้เป็นอะไรอย่าเยอะมาจามอ่ะ นี่นี่เขาเชือกหนึ่งเดินลำบากขนาดนี้เชือกสอง
เหล่าช้างน้อยน้องแฝดก็ให้กำลังใจครับ ออกไปเถอะออกไปเดินเล่น เดี๋ยวชายใหญ่ไปเป็นเพื่อน อืมอืมโอ้โหชายใหญ่ อ้าวไม่ยอมออกคอกครับทุกคน
พี่ไปไหนไปไหนครับ
แม่ยอม เด็กๆดูฮะวิ่งหลบใจท้องแม่
มาจาม มาจาม มา เพื่อนจะพาลูกไปไหน อย่ามันติดเล็กกัน นิ่ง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  โอ้ดูมองดูมองดูสายตามองก็เอาเขาก็เอาเพื่อนฉันไปไหนเนี่ยไปเที่ยวกับไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ดูมองดูมองดูมอง ไม้จามถอย ลูกเธออยู่ข้างในนะไม้จาม ถอยถอย
จาม อ่ะไม่ยอมออกนะครับ ทางแม่จามก็ให้กำลังใจเนาะ อืม อ่าแม่จามปลอบหน่อยแม่จามปลอบหน่อย ปลอบหน่อยปลอบหน่อย
เงียบเงียบเงียบ ไม่ไปคนอื่นคิดว่าคนอื่น คิดว่าใครมาทำอะไร
เอาขนมปังมาร่ออย่าเพิ่งไปยุ่งกับเพื่อนใหม่ <laughs> นี่ฮะ แฝดก็ตื่นพอแฝดนะตอนนี้ ป้าจามปลอบใจหลานใช่ครับจะไปเดินออกไปเดินเล่นตอนนี้ก็ เหมือนติดคอกแล้วตอนนี้
พอเห็นรอยปุ๊บมันง่ายเลยนะ
ตอนนี้กำลังงวงแตะกันครับ ตะวันก็รับขอบฟ้าแล้วตอนนี้ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ไปขังกินน้ำก่อน
โอเคแล้วนะลูกเนาะโอเคแล้วเนาะเออเก่งมากไม่เก่งมาก เก่งเก่งเก่งยายเก่ง
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป นี่พอช้างร้องนี่แหละ พอช้างร้องนี่แหละแม่จะวิ่งเข้ามา อีกนิดเดียว จะออกได้แล้ว
เป็นไรลูกใหญ่เป็นไรลูก
อ่ะให้กำลังใจหน่อยรถถัง น้องแฝดชายใหญ่ เอางวงแตะให้กำลังใจหน่อยแล้ว ให้กำลังใจหน่อย ให้กำลังใจฮะ วันนี้เหมือนรถถังยังไม่ออกนะยังไม่อยากจะออกไปเที่ยวนะฮะตอนนี้ อยากอยู่บ้านก่อนนะ อืม อ่าอ่า อาจารย์หยุดหยุดหยุด อาจารย์หยุดหยุด ไม่ยอมไม่ยอม
ไปดอก มันต้องไปสี่โมงกว่านู่น
พอ เออไปสุดท้ายไม่ออกนะครับ ยอมแพ้แล้ว ออกหน้าประตูแล้วก็ต้องวิ่งเข้ามา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ช้างยังไม่ได้ช่วยเลย จะให้ช้าง
พี่ยา
สุดท้ายเดี๋ยวเอาวันหลังแล้วกันวันนี้ชายใหญ่ก็ให้กำลังใจเต็มที่ หญิงเล็กก็ให้กำลังใจเต็มที่นะฮะ แต่ว่ารถถังไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมไปเดินเล่นนะวันนี้ รถถังไปไหนคะ ออกเดินเล่นครับผม ออกเดินเล่นนะฮะ พาออกเดินเล่นเหมือนกันทุกวันนะครับแต่ว่า
ช้างมันกำลังจำได้มัวไปเว้นวันนะฉันเตือนแล้ว ถ้าไม่เว้นป่านนี้ออกแล้ว
ครับนะฮะหมอพอแต่ว่าอย่าเว้นวัน หยุดไปสองวัน หยุดไปสองวันนะฮะ
ใหญ่โกรธแล้ว
ตอนนี้ก็เว้นไปหนึ่งวันสองวัน อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย
มันไปอยู่ทางนู้นเนี่ยมันมาอยู่ทางนี้ วัดลางอย
เอาพอแล้วพี่ยา ยืนเล่นๆนะนะ โอ้ชายใหญ่ลงมาไม่ต้องไปปกป้องแล้วมา
ขยับก็ไปปกป้องนะ ปกป้องก็ไปหลบ อ่ะส่วนน้องแฝดก็ก็ยังตื่นเต้นไม่หาย ตื่นเต้นดีใจกับรถถังหรือว่ายังไง เออหูชันพองลังอยู่นู่น อ๋อตื่นเต้นจนปวดฉี่แล้วนะฮะ ปวดฉี่แล้ว โอ้โห เบ่งใหญ่เลย โน่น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  อืม อ้าว อ้าว ตื่นเต้นจนปวดฉี่แล้ว อยู่ใต้ท้องแม่เพื่อความปลอดภัย อ้าวสรุปรถถังไม่ได้เดินนะครับวันนี้ค่ำก่อนแล้วหกโมงแล้ว ฟ้ามืดแล้วกี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย กี่โมงแล้ว อ้าวจะสี่จะหกโมงแล้วนะฮะ จะหกโมงแล้วนะครับ โอ้โอ้ ดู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  เป็นยังไงรถถังว่าชายใหญ่ ทำไมหูสั่นพองหลองอย่างนั้น รถถังชอบบ้านใหม่นะไม่ยอมออกอะ อ่าส่วนเด็กๆก็ เงียบสงบอยู่ในคอกนะตอนนี้น้องแฝดเรา เงียบสงบอยู่ในคอกนะครับ เงียบสงบอยู่ในคอกแล้ว สองรถถังที่เป็นยังไงบ้างถามข่าวด้วย นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้ คอกน้องแฝด ก็ เงียบๆอยู่นะ น่าจะเข้าสู่โหมดปกติแล้วหายตกใจแล้วมั้งเนี่ย ตกใจเสียงรถถังนะ รถถังคุณฟ้านะรถถังติดคอกติดเพื่อนด้วยด้วยกัน นะครับหยุดไปสองวันนะครับ ไม่เดินสองวัน วันนี้ดึงยังไงก็ไม่ออก รถถังติดคอกแล้วไม่ยอมออกเลย นี่ฮะ อ่าวันนี้ก็หยุดไปก่อนนะ ค่อยเดินใหม่วันหลัง ต้องไปเดินใหม่วันหลังนะ เออคอกนี้รู้สึกว่าอยู่สบาย <laughs> สงสัยชอบคอกนี้มากกว่านะ คอกเพื่อนเล่น กลัวไปคอกเดิม เพื่อนเล่นอยู่คอกเดิมอยู่ หยุดไปแล้ว เราก็เลย จะออกรถถังไปไหนไม่ให้ออกอ๋อออกเดินเล่นครับออกเดินเล่น เดินเล่นนะฮะรถถังเขาจะไปแล้ว อยู่ใต้ท้องแม่แล้วตอนนี้ วัวยังตกใจไม่หาย แม่ก็เลยไม่ให้ หญิงเล็กก็เดินตาม แฝดมาลูก แฝดหอมหอมไม่ตกจะวิ่งมาหาแม่ เออแปลกเนาะลูกเนาะ เดินอยู่ตั้งหลายวันหยุดไปสองวัน ไม่กล้าออกคอกเอาไปเอามารถถังไม่กล้าออกคอก พอดึงไปถึงหน้าประตู คือเขาจะบืนนะฮะพอ อ่าเขาจะบืนเข้ามาให้ได้เขาไม่ยอมออก ไม่รู้ว่าเขาเขาตกใจข้างนอกน่าจะไม่ออก แล้ว ไม่ตัวจะรอให้ออก เพื่อให้ลูกน้อง แล้วกันนะครับ มาลุ้นกัน รอติดตามผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับ ว่า ยังไงต่อไปนะครับ อ่าอย่างไรก็รอติดตามนะครับ ว่ารถถังจะออกคอกไหมนะครับ จะยอมออกคอกไหม หรือจะอยู่ในคอกต่อ <laughs> เออ นะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติสองแฝดก็ เดินเล่นหลังจากวิ่งไปวิ่งมาเมื่อกี้ เพราะว่าตกใจเสียงรถถังนะฮะ เออ แม่จามก็พอแม่จามเอิ้นลูกเข้าไปในท้องนะ นะครับสุดท้ายวันนี้รถถังไม่ได้ออกนะฮะ ไม่ได้ออกเดินทางนะ อยู่ในคอกต่อไป